มื้อนี้มาว่านแหพี่น้องมื้อนี้ เซียนแบงรายงานตัวนะเซียนแบง เซียนโอม รายงานตัว เซียนเฟิร์ส <laughs> แล้ว
ปลาตัวไง
เซียนบังเก็บปลามื้อนี้บ่ลงน้ำมื้อนี้ สู้ปลาเนี่ย
บ้านวันไหน
เสียงได้คือมิดแท้
บ้านลุงควันเรา
<laughs> มันก็ได้ตัวใหญ่ซะแล้วนั่น คอนน่ะ
ใช่เนี่ย
จอบปลาคอบอนพี่น้อง แต่หาในบอนอยู่
น้ำเพียงของเขาน่ะจมเพียงไปแอวไปละ
สภาพเพื่อน <laughs> ดำปี้ปี้วะ
แม่มุดตมขางฟังเราบ่ปะพ่อ
ขนาดค้อนนิ้วออกแสดงว่ามันต่ำเนี่ย เนี่ยแต่มันโดดข้ามค้อนแล้วปัญหามัน
พ่อตัวนั้น
โทษแม่เช่นแบ่งวันแห่เบิ่งนะ
จับบอลอยู่
ว่าบ่ได้จอบก็ถือกูเมื่อกี้นี่
พูดนะมาเร็วมาเร็ว
บ้านบินเป็นเลขแปดไงปลาลงกันนะ
เดี๋ยวรวด
อะไรกัน
โอ้ขึ้นลำแล้วขึ้นลำแล้วฟังคุณ <laughs>
นี่บ้านน้ำ
ตอนไหนเบื้องแน่เซียนแหว่งว่านใช้ขอนนั่นนะ
กูยังเงินป่าตัวนี้
<laughs>
ใส่ขวาน
มันใส่ขอนวะ
โอ้ยถือค้อนพอดีเครื่องหนึงพี่น้อง
ยานตกน้ำเลย ก็จบไป
ไม่มีหรอกอันนี้
โอ้ยอยู่ฟังพุ่นละหลายแล้วนะ นั่นนั่นนั่นถืออยู่เด้นั่นน่ะ อยู่ข้างควันนั่นน่ะ
ลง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 ออกแล้ว
ไปได้อีกสัก โอ้น้ำขึ้นเลยเนี่ย
หมดดูหมดดูหมดโซ่พี่น้องบ้านเขาจังหวัดดู หมดโซ่พี่น้องทางเล่าด้วย
มุดขึ้นมาหน้าดำแล้วเหลือนี่
ตัวนี้
อิหยังควัน
เอา
ปลาตะเพียนบ่
เอาอีใช้ กูเงินจะป่าตัวห้าเลยมาจับกันว่างแหเป๊ะลงแห ได้ต้นน่ะ
นี่อยู่หลังบักแหน่น่ะ
เดี๋ยวเขาต้องใหญ่
ตามน้องได้ปะ
สู้ป่าแน่สู้ป่าแน่ ตัวใหญ่เอาขึ้นแล้วบ่อยู่สากลาง
ว่า
บอก ก่อนจะหันหลัง
โอ้ ได้อยู่แต้มหนึ่ง อาบัง เอาเอาเอาว่ากะ เฮ้ยฟังคนขึ้นเงียบแท้ ยังได้ น่ากดปวดดิเลย
ก่อนด้วยเนี่ยบ้านไหนด้วย
แต้มที่สอง สำหรับเทียนแบง
อย่าเอาลงได้ ไปดังมากไปอยู่ยากเลย
อยู่ยากเด้อ
ว่าจะปัดแม่ ย้อน วัน ยังเบิร์ดไปเรื่อง
เอา
เอามันกินก็ได้
ป่าบ่บ่อนเด้อบ่อนเองเลยดิ
วัน
วันเนี่ยนะน่ะเห็นแต่หัวนี่หั่น
เดี๋ยวสักวัน
เอาบ้านบ้าน
ตัวนอน
โอ้ยบ่มี
บ่มีแล้วขึ้นเบิดแล้วว่าติ แม่ข้างขวัญนะหลายอยู่เด้ปลาน้อย
แล้วไปหน่อย
นั่งก็ได้หรอ
โอ้แต้มที่สาม
แล้ว
แล้วป่าสาวอยู่ไทยกว่าเดี๋ยว
จากแง บางอย่างที่ต้องงามเลยดิ ว่ามันเก่งเก่งกว่าได้เนี่ย จากแงเนี่ย ปั๊มยังไงยังบ่เจ้าอยู่
ลงมาแล้วบ่ หัวหน้าชั่วปลาในถุงนะหัวหน้า <laughs> ข้างฟังนี่ไหม ชั่วปลาแน่ชั่วปลาแน่
เจ้าก็ย่างมา
ฮะ
เจ้าก็ย่างมาเตี้ยพี่น้องมาสิ
บ่มันสิตกน้ำ
โอ้บ่เป็นเตี้ยพี่น้องปลาพี่น้อง บ้านออกไปจ่อยบ่
เนี่ยครับ
แล้ว
จัดรถแม่ง ไม่ทำงานบ่เสี้ยนอมมื้อนี้
บ่ได้ทำแล้วมื้อนี้ มันแก่ ทำงานแล้ว
คัก วันนี้ลงไปเลือกแท้
แต่แม่กูเบิด ก็หมายน่ะ
ว่านกวมหัวแหน่นี่
เฮ้ยงานน้ำปลา อุ้ยน้ำแม่พี่น้อง
<laughs> มุดมุดมุดเลย
นั่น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  มันก็อยู่เลิกเลยวะ เอาละ ที่ยังไม่พูด ไม่ใช่รู้มันหนาเลยบ่
สัมภาษณ์เซียนแบงก่อน เป็นยังไงก็ได้แต้มได้แต้ม
ได้สองแต้มครับ
<laughs>
บ่ไหวบ่ไหว น้ำเลือกพวดมุดมาได้
เลือกจะตี เครื่องแข็งนี่ขี้ตมว่าตมหัวนี่
มาเลิกเป็นวันออก
<laughs> ฟังพี่เลือกของแท้
ตัดออกเด้อตัดออกเด้ออันเด้อตัดออกเด้อ
ฮะ
ปัจจุบันตัดออกเด้อ ปัจจุบันไม่ได้ใส่ความสามารถเด้อ
มีหูปลาไหลปะ
บางก็ค่อยยกบางมันโดด
มาเนี่ย เออวางโซ่ปลาเลยยกขึ้นยกขึ้น เฮ็ดเหรียญอยู่หันละยกขึ้นจังไรเนี่ย เงือดไหล
ยกขึ้นจักหน่อยแล้วดี
ยกขึ้นหลายเติบ เลี้ยงได้เสี้ยนผมคือมิดแท้
ออกแล้ว
ออกแล้ว ออกตัวไหนล่ะ
ไงวะ
ขาวมากคืออันวะ โอ้ไข่เด่น ปลาไข่เด่น
พูดมาหมดหรอ
ปลาไข่ <laughs> บ่แม่นไข่
ไม่เอาไปให้
สองแต้มแล้ว ทางนี้แต่ว่าทางนี้ก็มีแต่เด้
พูดการ หน่อย
โป่งล่างเลยเด้
อ๋อไปแล้วไปแล้ว คนนึกว่าป่าดำดี ว่าเขาปั๊บรถแม่งมืนๆเบิดประคอ
โดดข้ามมาแล้วบ่นะ ปลาไหม
ไปที่หมอง
อ๋อปลาคอเด้น่ะอยู่ข้างมันไหม เมื่อกี้นี่ข้างขอนน่ะ
ถ้าป่ายังคือ จึกแห้งแท้ ฟังแหวง
กี่รถละ เอาคือมิด เอา ไม่ปล่อยไว้ล่ะ
หลายอย่างเลยจังหวะ
ตัวเดินบ่ล้มตาเหียนี่วะเด้
ฮอดบัดฮอด
หมุดดูบนนู่นน้ำทำใดน่ะ <laughs> ถ้าตายเหี้ยเสือใช่ปะ
แม่นั่นหอนหมองแก้มเนาะ นั่นหมองแก้ม
เซียนเฟิร์สหุ้มกูกล้วย
ผมกล้วย มันจะมุดขามพะเนียงขึ้นมานอกหัว
อืออืออือนั่นน่ะปลาเนี่ยนั่นน่ะ
น้ำเลิกจะได้เลย นั่งหอมตื่นเนาะ
ลืมบอกโอเคพ่อแบ่งไม่
โอ้ตัวดีหอมตื่นพี่น้องเลย
ปวดแล้ว ก็คือเนาะ เราขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้วยเด้อพี่น้อง สำหรับเทียนแบ่ง ช่องคลอด <laughs> ช่อง เย็นเมา Channel เพียงใด ผลงาน แซ่บเมื่อย อยากเด้ เต็มอาญะเอื้อน หลายเติบ
เกี่ยววันนี้